สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ปี 2021 ที่สนามไดเยินยิมเนเซียม เมืองกวางเนน ประเทศเวียดนาม ทีมชาติไทยแชมป์เก่า ลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนาม ผลการแข่งขัน ไทยชนะเวียดนาม 3-1 เซต โดยเซตที่ 2 เวียดนามชนะ เซตที่ 1 เซตที่ 3 และเซตที่ 4 ไทยสามารถเก็บเรียบ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับว่า จะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้กันอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากคู่ต่อสู้คือทีมชาติไทย ความหวังที่จะชนะของพวกเรามีเพียงน้อยนิด เพราะพวกเรายังคงเป็นรองทีมไทยอยู่มาก ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า เวียดนามเล่นได้ดีและค่อนข้างสม่ำเสมอ มีแต่ตำแหน่ง MB เท่านั้นที่ยังไม่ค่อยดี ถูกพรพรรณหลอกมากเกินไป ฉันคิดว่าถ้าเล่นดีกว่านี้อีกนิด เวียดนามจะสามารถเอาชนะไทยได้แน่นอน ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยอยู่คนละระดับกับอาเซียนแล้ว เวียดนามเล่นได้ดีมาก ในวันนี้ขอให้แฟนๆ เป็นกำลังใจให้กับทีมนักกีฬา อย่าพูดอะไรที่รุนแรงเกินไป ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยสมควรชนะแล้ว พวกเขาเล่นได้สุดยอดมากๆ รู้สึกดีที่ได้เชียร์ข้างสนาม ส่วนเวียดนามก็เล่นดี แต่ก็ยังคงเทียบชั้นกับทีมชาติไทยไม่ได้ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า วันนี้รู้สึกมีความสุขมาก บางทีทีมชาติไทยชุดเต็ม ก็ไม่ได้เหนือกว่าทีมเวียดนามมากนัก ไม่ได้ล้อเล่น บอกได้เลยว่า รุ่นนี้ถือว่าเก่งมาก แต่สมาคมไม่รู้จักลงทุน และพัฒนา เห็นได้ชัดว่า กีฬาวอลเลย์บอลได้รับความนิยมมากที่สุด รองลงมาจากฟุตบอล แต่ทำอย่างกับมันเป็นธุรกิจ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า แพ้ไทยถือว่าไม่แปลก มันเป็นเกียรติของเรามาก ที่ได้แข่งกับทีมระดับเหนือกว่าเรา และเขายังเป็นทีมระดับโลก เรายังไปไม่ถึงจุดที่ไทยยืนอยู่ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า รู้สึกเสียดายนิดหน่อยในเซตที่ 4 ทั้งทีมเล่นดี เป็น2เท่าเมื่อพบกับทีมไทย โฟทีรับบอลแรกอย่างต่อเนื่องในเซตที่ 4 ความกดดันจะกลายเป็นประสบการณ์ให้กับโฟทีรายการแข่งขันนัดต่อไปเวียดนามสู้ๆ ความเขียนต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า เราพัฒนาศักยภาพมาตลอด แต่ก็ยังคงห่างชั้นกับทีมชาติไทยอยู่ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ผู้เล่นเวียดนามดูเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์ 9 หน้าตึงอย่างกับเชือก ตรงกันข้ามกับฝั่งไทย พวกเขาดูเล่นแบบสบายๆ ชิลๆ ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักก็ยังชนะได้ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ฉันยังไม่รู้เลยว่า ทีมชาติเวียดนามของพวกเรา จะสามารถเอาชนะไทยได้ตอนไหน เหมือนมันลิบหลีมาก ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ณ จุดนี้ฉันหวังว่าในอนาคตอันใกล้ ทีมชาติเวียดนามจะสามารถโค่นล้มทีมชาติไทยได้ เวลาที่เวียดนามเจอกับทีมชาติไทยเมื่อไหร่ มักจะใจสั่นทุกที อันที่จริงแล้ว รูปร่างของพวกเรา ถือว่าดีกว่าทีมไทยมาก แพ้แค่เรื่องการฝึกซ้อม และทัศนคติเท่านั้นเอง ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ดูเหมือนว่าทีมชาติเวียดนามจะไร้ความหวัง แต่ก็ยังคงต่อสู้กันต่อไป ไม่ว่าจะได้แชมป์หรือไม่ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า เอาชนะไทยได้1เซต ถือว่าดีแล้ว เวียดนามเล่นได้ดีมาก วันนี้พยายามให้หนักขึ้นอีกนะ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติเวียดนามจะได้เหรียญอะไร ฉันก็ยังคงจะเชียร์และสนับสนุนกันต่อไป ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า เวียดนามถือว่าฟอร์มดีอยู่นะ ทำการบ้านมาดี เราพยายามแก้เกมตลอด แต่ต้านไทยไม่ได้เลย ไทยรุกหนักมาก ตัวทำคะแนนหลายคน และตัวเซตสับขาหลอกเก่งมากๆ ไทยชุดนี้โหดพอตัว ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ดูศักยภาพของทีมไทยแล้ว ฉันคิดว่าเขาคงจะได้เหรียญทอง ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากทีมนี้ได้รับการลงทุนฝึกซ้อมร่วมกันเป็นเวลา1 ปีแล้ว ได้แข่งขันกันอีกสัก 2-3 รายการ ก็คงจะยอดเยี่ยมมาก ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยเขาเป็นแชมป์อาเซียน ทีมไทยยังคงมีความสามารถเหนือกว่าพวกเรามาก ไปได้ถึงระดับเอเชีย ทีมเล็กอย่างพวกเราจะเอาอะไรไปสู้ทีมระดับนั้นได้ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากได้เจอกันอีกครั้งในนัดชิงชนะเลิศ ฉันคิดว่าทีมชาติไทยจะสร้างความยากลำบากให้กับทีมเวียดนามได้มากกว่าในแมตช์นี้ ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากเป็นทีมชาติไทยหญิง ถือว่าเรายังเทียบกับเขาไม่ได้ และยังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเขา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เขามีประสบการณ์มากกว่าเรา ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า เวียดนามแพ้ทีมชาติไทยมากที่สุด ในเรื่องของร่างกาย เขาพยายามฝึกฝนในด้านนี้มาตลอด ด้านการตีบอลเร็ว เขาก็ได้เปรียบเรามาก ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ใช้เวลาอีกนานเลย กว่าทีมชาติเวียดนาม จะตามทันวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมไทยมีพลังตบโหด เวียดนามก็มีฝีมือเหมือนกัน สามารถชนะเขาได้1เซต ไทยแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ความเห็นสุดท้ายของ EP นี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า น่าเสียดาย เวียดนามมักจะแพ้จากความผิดพลาดที่ไม่จำเป็นอยู่เสมอ แต่การโจมตีถือว่าไม่เป็นรองทีมไทยแลนด์เลย เป็นยังไงกันบ้างกับ EP นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับชมครับ